สาละวันเวยลำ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 สา คือจะได้คนเป็นนักร้องเพลงสารวันโอ้อยากไปสารวันนี่
หนึ่งในหันมีข่อยนำ
เออ
ผู้ชมจะก็เป็นบ่
เป็นเบิด
บ่
นั่นได้นั่นได้จะบอกจะเป็นผู้ชมนั่นได้เราว่าบ่โลโล
เด้อเด้อกระจังกระจกทำเด่นบ่มีไฟเห็นจกเล่นซื่อๆจกออกมาซื่อ
กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีตอนแลง มื้อนี้บ่เดือนสิพา ไปเฝ้า พุ่นแหละ ไปดักอยู่น้ำค่ำบ่อนเพิ่นได้ผ่านเมื่อวานนี้เออปีกายนี่ปีกายนี่ก็มานอนนั่นนี่แหละที่เพิ่นได้ผ่านหั่นไปหลายคน มื้อนี้ก็เพิ่นสิพาไปมื้อก่อนน่ะไปกับบ่เพชรบ่พางนะ ค่อยไปหาน่ะเมื่อยหาบ่ฮู้ว่า น้ำค่ำนั่นแม่นอยู่ไส แต่ว่าคนละคนละห้วยเพราะว่าห้วยตัวนั้นกับห้วยตัวนี้น่ะน้ำค่ำมันจะอยู่ครึ่งกลาง มื้อนี้ให้เดือนพาพาไปเลยสบายมื้อหน้าเราไปเองนะ ไปกับเราสองคน คุณเราไปก่อนแล้ว บ่ฮู้ว่าสัตว์ส่วนหลายมันเข้าไปกินน้ำยามลมหรือว่ามันกิน มันเข้าไปกินยาม ร้อนนะ แต่ตอนนี้นะยามยามลมยามหนาว อากาศอยู่ท้องฟ้านั่นจะ บ่ค่อยเย็นปานใด ยังเห็นแสงตะเวนอยู่ แต่ลมนี่ บอกเลยว่าสุดยอดลม แฮงเอาแท้เอาว่า บ่เดือนเพิ่นเอาไก่ต่อไปนำไปต่อนำเลย มันก็ออมยังดิบมีแนวกินเลย คันบ่แม่นพวกลิงกับพวกอัน กระรอกบางรัวบางน้อยนั่นแหละกิน เบิ่งนะ นี่ อ๋อ กินเต็มไปเบิด ยังดิบอยู่เลยเนี่ย ตัวแท้เลย มันกินแล้วมันมาคายออกอยู่พี่เบิดนี่ หมูป่ามันลงมาอีกได้เลย มันลงมาอีหลีหมูป่า นี่แหละน้ำคำนะที่บ่ Hieng หามันบ่เห็น มันออกจากนี่ ออกจากนี่ โอ้ อ๋อบ่มันดุด ไม่ไม่โลดหมูป่ามันเข้ามาปุ๊ อ๋อมันแมบน้ำน่าจะแม่นมือที่บ่ Hieng มามาหาบ่เห็นน้ำเบิ่งมันแมบไม่ไหม้เลยแต่ขนาดแบบลมแบบนี้นะมันแห้งไวแต่ว่ายังเปียกๆชุ่มๆอยู่น่าจะเมื่อวานนี้รถใหญ่เลยนะโอ้มันแมบน้ำเอาตอนแรกสิมาให้เห็นนี่บ่อืมน้ำคำสุดคานี่ไปฮอดพุ่นหวังประมาณ ยี่สิบห้าหรือสามสิบเมตรที่ว่ายังเหลือน้ำนะหยุดคานี่ไปพุ่นบ่มีน้ำแล้วแล้วว่าเทิงๆพุ่นแม่นสุดเลยยังเหลือแถวนี้แหละสิดักเอาวังพุ่นวังกลางเลยเฮาแนมมาทางพี่ได้แนมมาทางพุ่นได้คิดว่าพวกนกนี่ต้องเข้ามาตอนแลงเบิ่งน้ำหอยหมูนะพี่น้องป๊อพวกก็ใหญ่อีหลีเอาทานลุ้นกันพี่น้องไปดักอยู่พุ่นบัดนี้สังเกตเบิ่งหมดแล้วทุกอย่างโอ้เบิดบังพี่น้องเอ้ยกำลังนั่งไปถ่ายนักลุกไปแล้วก็ไก่ป่ากำลังสิเข้ามานี่สองตัวตัวผู้ตัวหนึ่งตัวเมียตัวหนึ่งนี่บางไก่หินนี่โลดบ่ได้ค่อยลุกบินสามตัวบ่บินมาแล้วสามตัวเดี๋ยวไปดักสี่ตัวบ่ป้าได้กระหอกแล้วตัวหนึ่งตัวใหญ่กระหอกตัวผู้เมื่อกี้นี้เห็นลิงอยู่หั่นป้าลิงตัวใหญ่เลยอันใดที่เราบ่อยากกินนะอันใดที่เราบ่อยากล่านะเข้ามาให้เห็นโลดนกบ่ค่อยหลายปานใดมื้อนี้อากาศหนาวเย็นสัมผัสกับน้ำนี่โอ้ส่ำกับน้ำก้อนตอนนี้ห้าโมงปลายเลยหาก็ได้กระรอกตัวเดียว ตอนนี้สิออกไปแล้ว เลาะหายิงกกหมาก อยู่นี่ ห้าโมงสามสิบสามแล้ว บ่เห็นหยังเข้ามา อาจสิเป็นนำลมเด้ ลมแรงเลยแบบสัตว์มันบ่ลงมากิน ปกติบ่เดือนว่าหลาย หลายอย่างที่มากิน ได้ยินอยู่เสียงนกกระแซว นกกาลาง แต่บ่เข้ามาเลย บ่อนดักก็ยากอีหลี ต้องเบิ่งทางเทิงนำ เบิ่งทางนี้นำ แล้วก็ นี่ เบิ่งทางนี้นำ มันเข้ามาสองทางนี่ คิดว่านกเข้ามานี่ พวกนกใหญ่นี่ก็สิอยู่จนค่ำพู้นแหละ แต่ว่าตอนนี้ อีกประมาณสิบปลายนาทีก็ค่ำแล้ว คันมันเข้ามันเข้ามา เข้ามาแล้วปานนี้นะ หาเบิ่งอัน กระรอกกินหมากกะออมอีก น้ำมันยังหลายนี่ บวกกับอากาศมันหนาว กกนี่พ้อกระรอกสองตัว ยิงถูกหมดสองตัว แต่บ่ตายมันมืดเลย กระรอกยังอยู่เทิง บ่เห็นแล้วตอนนี้ โอ้ เสียดายกระรอก กระรอกตัวยังอยู่กกนี่ก็ถูกเดะ ยิงแล่นไปแล่นมาแล่นไปแล่นมานี่แหละ กกบ่อนถ่ายออกเว็นอยู่บ่อนนี้ ออกเว็นนี่เราเห็นมันกินสะ ที่แท้กระรอกอีหลีกิน เห็นแสงไฟบ่เดือนเลยทั้งนี้ คันบ่เห็นแสงไฟลาวข้อยก็บ่จื่อซ้ำว่ามาทางใดไปทางใดบัดนี้ มาครั้งแรกเทื่อนี้ เพิ่นเข้ากกมะกอกนะ อ๋อกำลังหล่น นี่ โอ้หล่นคักอีหลี บ่มีหยังกิน อ๋อเสียงลม สุกเป็นขั้นห่างอยู่ถึงเลย กำลังว่าสิกลับลมหอนห่วยเพราะว่าเมื่อกี้นี้แยกกับบ่เดือน การแยกกันเลย แต่เพิ่นยิง สองสาม บาทเลย น่าจะแม่นยิงบาง เลยเข้าไปลงลงไปเบิ่ง อยู่กุกมือให้บอนเข้ามื้อเช้านี้ อยากนำลมหากินแต่บ่สัตว์บ่ออกลายปานใด บ่เดือนแล้วยิงบางอีหลีเราได้ช่องโตและบางน้อย ได้แล้วอาหารแลงนี่พอได้ลาบ คือสิแม่นมีบางแต่สองโตที่บ่เดือนยิงนั่นแหละบ่เห็นเข้ามาอีก คันว่า เดือนออกแจ้งคักจังนี้ก็คือสิหลายอยู่แต่ว่าลมนี่ยิงก็น่าจะบ่ถือขนาดยิงนกเป็นนี่ยังยังผาดหลายโตอยู่กกไห้นี่ บางให้กระติกแล้วยิงกลางคืน ยิงยากสิพีซ้ำ บ่ได้ติดโคมใส่ไฟฉายใส่นะ นี่ต้นก็สูงอยู่ แต่ว่าเทียบกับยิงแต่ละเทื่อนี่ต้นนี้ยังต่ำอยู่นะ เข้ามาสองตัวบ่เดินได้บ่สอง โอ้ยิงบางหน่อยพุ่น มันกินมักงิ้วงิ้วปลา ถือฟัง คนมันนะเจิดมาพีเลย เข้าไปคือสิยาก
จาก
มาฮอดบอลเลยได้ยัง
บ่ได้หยังก็ฮอกเขาบางยานี่แต่บ่ได้ยิงซ้ำมันมืดยังหาจะได้ก็บ่เห็น
เฮีย เป็นยัง เออ มันกินบางยัง
นั่ง นั่งสายจนมืดนี่กินบักก็ออบเลยนี่
อืมตัวเดียวปะ
อ๋อตัวหนึ่งเอาตัวหนึ่ง
บ่แม่นก็ฮอกลิงลมก็หาหากินกลางคืน
ส่วนก็ส่วนก็บักให้แน่หั่นนกน้อยเขาลายอยู่บ่ฟังยิง
บ่แม่นบ่
<laughs> ยิงบ่ถือ
บ่แม่นบ่ลิงลม
เขายิงขาดครึ่ง
เออ
ถึงแต่บ่ได้
<laughs> ข้างตก
นกเป่านกเป่าบ่เข้าบ่กับบ่เหาะ
บ่ตกซ้ำเขาเพิ่นยิงยิงยิงบ่เขาก็ฮอกบ่เขาก็ฮอก
ไปยิง ยิงตาย
นกเป่า
ลูกเป่าเขา
นำไปหาบ่เห็น
เบิดแล้วนกเป่าบัดนี้สามโตเลย
ป้านกเป่าบาหลายๆฮอดเจ็ดแปดโตมันเข้ามา
เอ้ยจะยิงสามโตแล้วยิงเลยสี่โตบัดนี้สามโตจะยิงมีแต่บาดเจ็บเบิดบัดนี้
มันบ่มาแล้ว
ผมบ่เข้าอีก อย่ายามมื้ออื่นค่อยค่อยไปเจ้าบ่ต้องไปกวนบัดนี้
ครับผม
กลับมาฮอดบอนเรียบร้อยแล้วตอนนี้ โอ้เมื่อยเลยพี่น้องเอ้ยหากินบ่มาน เด้ผลงานมื้อนี้กระหอกตัวหนึ่งบางน้อยสองตัวสิลาบแล้วบัดนี้ให้ให้บ่เผ็ดลาบสู่กิน
แซ่บๆเลยนะ
แล้วค่อยก็เก็บมานี่คือเก่านี่ไว้ไว้ใส่อันกับไข่หินก็ได้
เฮ็ดแจ่วไว้ทา
ก้อยก็ได้แจ่วก็ได้คักเลยนะเก็บมาบักหลายๆบนบ่เดือนนั้นดักผ่านถ้าเก็บแบบนี้มันคักมันยังแข็งๆบ่ทันได้สุกคักคันสุกแล้วมันเปื่อยฮอดเฮือนอ๋อเพิ่มพลังบ่นี่นะนี่แหละใส่แต่เป็นไอนะกลางเว้นบ่ได้นอนกลางคืนก็บ่ได้นอนไปตลอดคนกำลังแบบ
กำลังคึกกระน้อง
เออกำลังดุกำลังมัน
กำลังที่เชื่อม
<laughs> กำลังอยากฮู้อยากเฮียนอยากลองชำนี้นะอยากเฮียนฮู้อยากลองคือว่าเพชรแล้วโอ้เราลองหลายเทื่อแล้ว
เราผ่านแล้ว
ยังสดๆอยู่
สดๆบ่
ยังสดยังจริง
ยังสดแต่ทางเดียว
ยังอ้อๆ
มากฟังเจ้าเมียเด็ก
โอ้หอมอีหลีได้บางโตน่ะโตน้อยแต่มันมีรสชาติขมกินน่ะแซ่บเวลาเผาน่ะหอมโอ้ผ่านกลับมามื้อนี้สิไปเนาะ
บางนี่โตสองตัวบางนี่ยังบ่เท่ากับกระหอกนี่แต่ว่าตัวนี้ราคาแพงกว่า
โอ้ราคาแพงราคาแสนปลายเนาะแสนปลายได้นี่
โตเท่าใด
ห้าสิบห้า
เส้นสิบสอง
นี่ก็ห้า
ห้าแพงสุดเลยสห
เฮ็ดลาบเนาะลองให้เฮ็ดลาบต้นเริ่มกินลาบกินแล้วลาบเลย
เปิดแกลกแกลกแกลกเลี้ยงเลี้ยงนะเลี้ยงนะวันเน่งคือปลอก
เดียว
เราจะรีวเนี่ย
บ่แต่จริงแต่จริงนะยิงก่อนแล้วก็เอาไปใส่หาเก็บกระหอกมาตกเนาะจะได้ถ้าได้ยิงกระหอกไปหาเก็บก่อนมันก็จะจืดทำไม
คันคันอยู่น้ำตกนี่อยู่น้ำตกก็อ้อมนี่ยันได้หลายอยู่กระหอก
เช้านี้จะไปฮอดพุ่นบ่
เข้าใจ
ก็ในอันนั้นจะไปได้เผาบ่มันตก
ลุ่มน้ำตกนี่
อืม
ไปอยู่มันก็มึงเตือน
เว้นเลย
เวจักโต
มื้อนี้ค่อยสิลองไป
โอ้ยไปหากินก็บ่ได้
เป็นน้ำลมเลยนะเป็นน้ำอากาศ
บ่มีเลยสิเอามือหอมนี่ข้อจะแรง แล้วเช้าแล้วแรงนี่ก็บุญหัวแล้ว
บ่เฮาจักสิมื้อแนวใดมื้อนี่จักสินอนต่อบ่สิเมา
นอนก็นอนเลย บ่มีไผฆ่าลูกฆ่าเมียนี่
จักไผแล้วกินฮอดลูกกินฮอดเต้าอยู่บ้าน
นี่จะมาพังเลย
พาอัดหมอเลย
ฮะ
ว่าอัดหมอ
เออดู
นี่ ต้มน้ำเพีย ต้ม
ลาบกินก็หอม
เครื่องในต้มหนัง ส่วน โตมันเฮาปิ้ง คักๆโลดคืนนี้ ขมอำลำอีกแล้ว
ว่าที่ไหน
ติดติดเลยเออ
นี่ใช่หรอวะ
เออโอเค กันเลย
ซอย
เบียร์เพชรเอาเอาเพชรเอามาลูกค้า
เอ๊ะหมอ บ่ได้ซอยบ่หนัง
บ่ชอบจังได๋กัน
อ่ะฮะ ด้วย
หากระดังเคียง ไปกับบ่พังกับบ่ได้กินลาบแต่ละเทื่อน
โดนเลยไปกินลาบ
ขั้นตอนสุดท้ายแล้วบัดนี้
อืม ข้าวข้าวหอม ข้าวคั่ว
อืม
อืมใส่เลย
อืม
อืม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 
เบิดบัดนี้บ่ได้ผ่านมื้ออื่นเฮ็ดได้บัดนี้
มีเลยเด้ข้าวข้าวสารเฮาเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดอยู่ป่าก็ได้อืมตำไหม
เอ่อตำใหม่ คั่วใหม่ตำใหม่ คนบ่อาบน้ำเฮ็ดให้กินมื้อนี้
บ่เว้าคนหล่อๆบ่อาบน้ำอาบได้เด้อาบแต่มื้อเว้นนี่
เออข้อยอาบสองเทื่อแล้วแต่เมื่อกี้นี้ข้อยก็อาบอีก เกมซีมเด้อทางนี้
ใช้ชีพเนาะ
จับบวงท่าได้ โอ้นั่งซีมก่อนมันสิคมอำลำหรือแนวใดโอ้มันก็คักแล้วแหละอืมอืมสดน้ำ
เอาแม่ค่ะ
คมมะลีพี่น้อยเรียบร้อยแล้วนี่ลาบผักกับผักแกมน้ำซุปผักก็บ่ได้เก็บมากินนี่ย่างมาเห็นอยู่ในผักบ่ได้คิดว่าสิเฮ็ดลาบไปหาก็บ่ทันแล้วบัดนี้
ล้างนะ
มาเด้อพี่น้องกินข้าวแลงนำกัน
มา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 
คำแรกแหกม่านอืม
บ่มาก็ได้จังน้อยเบิดเอิ้นหลายมื้อหลายวันแล้วบ่เห็นมาจักคนมีแต่บ่าวเพชรเนาะเพิ่นก็มาไกลพุ่นล่ะแข่งอัตตปือบ่
<laughs> แข่งสารวัตรเลย
อยู่ อยู่นำกันนะฮะอยู่นำกันโมโหแขวงไหนเนาะ
เออ
อยู่ไม่ติดเลย
โอ้มาไกลเนาะ
ไกลไกลจะโดยเด้อคำบักใหญ่ๆ
อืม
นักฮ้องสาละวันคือสิหลายเนาะ
โอ้
สาละวันเอยลำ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  สา
นี่นะ
คือสิหลายคนเป็นนักฮ้องเพลงสาละวันโอ้อยากไปสาละวันเด้
หนึ่งในหันมีข่อยนำ
เออ
ผู้ชมจะก็เป็นบ่
เป็นเบิด
บ่
น่าได้น่าได้จะบอกจะเป็นผู้ชมนั่นได้เราว่าบ่โลโล
เด้อเด้อกระจังกระจกหำเด่นบ่มีไฟเห็นจกเล่นซื่อๆจกออกมาปื้อ
บ่
เนี่ย
อายอายแต่งเพลงจักชุดแล้วฮ้องเพลงจักเทื่อแล้ว
แต่งในวงเหลา
เออ แต่งตอนกินเหล้าเนาะ
บ่ได้ได้หลายดอกท่อนเดียว
อืม เออ
ท่อนเดียวจบแล้วนะจบงาน
อืม
เพลงเดียวกับท่อนเดียว
โฆษกก็เป็นนักฮ้องก็เป็น
อืม
จะเป็นได้จะเป็นยังไงได้
เป็นบ่ได้แต่คนที่เขาบ่ฮัก
อืม
เป็นได้แต่คนที่เขาบ่ฮัก
เราไปเรามาสตาร์ทยิงออกกลางคืน เอาไปใส่ไง
พิลึกเนาะ
ไม่ลึกอะไร
บ่ได้เลยพางไว้แบบนี้
ตัวตึงเด้
เออ
เอาไปใส่
เห็นเห็นไปซ้ายมาแล้วเจ้าเจ้าเยื่องใช่เลยเออเห็นเห็นก็ห้องมาเจ้าเอาไปซ้ายเยื่องใช่เลย ก็
เด้ เฮาเป็นได้ทุกอย่าง
อืม ยกเว้นแต่เขาบ่หัง
แม่น
คำนี้เจ็บสุด
เหมือนกัน
No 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 no
กินหัวกับหอกเขาว่ามันสิไหวเลย
ผมครับ
เก่ง ฉลาด
อันนี้หัวบางจะบินเลย
บ่ กินพวกใหม่ถึงกิโลเนาะ เอาเนี่ย
หลังกินข้าวแล้วก็ พิงไฟมันอบอุ่นทางกาย หนาวเลยได้ แต่ว่า บ่ปานใดเด้เนาะเทียบกับอันนั้นน่ะ
อืม
แต่จะไปลองจุ่มเบิ่งน้ำนั่น ซ้ำกับน้ำก่อน
เย็นครับเย็นแท้
เย็นอหลีน้ำ
พาเดือนจนเอาไผ่กลางหำ
อืม ยันมันตายบ่
จนทำกร
มันบ่รู้สึกตั้งแต่เมื่อวานนี่บ่
ห้ามพูด
ค้างเพื่อวันญาติ
โอ้ย ยากเลยข้างไฟก็ยากอยู่ใน
เขาว่าวัน หนาวนี่แต่วันที่ยี่สิบสามหาวันที่ยี่สิบหก มื้อนี้วันที่ยี่สิบห้าบ่
แม่น
มื้ออื่นเบิดเนาะ
ไปต่อ
บ่ฟังว่าบ่เพชร
หาหยังก็บ่ได้มีแต่
บ่ฟัง
เท่านั้นแหละ
บ่ฟังว่าบ่เพชรประมาณเพิ่นก็ขอซื้อนำของไอ้เพชรและ
ไม่ได้
เพิ่นก็มาแล้ว
ชื่อชื่ออะไร
สิขายออกบ่มื้อ
ขายออก ประมาณ
ส่งบ่เอาเด้อส่งมันขาดเลย
สิบพันก็เอานะ
ส่งเป็น
บ่มื้ออื่นจะบ่ใส่ชุดทหารอีกมื้ออื่น
โอ้เจ้าแบบว่าคันว่าอยู่ในหาดน้ำบกเห็นเขาเต้นเด้อเด้อมันเขามักไปเด้อผู้หญิง
อืม
เด้อเด้อเด้อ
พัง สำนั่นบ่ใหญ่เลย
เด้อ
แต่มันจะเล่งเด้งเด้งเด้งเขาอะ
ได้ได้ก็จะว่าเป็นกระสุกนะซ้อนนี่เป็นกระสุกได้ก็ไปได้
โอ้มันเป็นไดแต่เนี้ยแต่ยามเมาคันเมาเมานี่เมาบ่อยากออก
ลองลองเทสเบิ่งลองเทสเบิ่ง อะโหลอะโหลหนึ่งสองสาม
ฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ฮัลโหล อาสาระคืนนี้ก็ขอจะรอบเป็นเกียรติในแกทั้งทานฟางและกระทาน Hieng ทานเดือนนอก ออกมาหน้าเวทีว่าซั่น อาจจะบ่ว่าหลายใหญ่ห่างเนาะ เชิญเชิญเชิญ
โอ้ย
โอ้
จะเป็นถือกันคัก คือได้จะเป็นโฆษกนี่ บ่เขาเอาเมียจะเป็นโฆษกให้เด้อ
ได้
จะบ่ได้จ้างอีก
ปืนบ่บ่จ้าง
บ่ได้เมียบ่แล้วมื้อผู้มื้ออื่นมื้อฮื้อ
เต็มใจให้เป็น
จ้างให้อาบน้ำแล้วหมื่น
คันเอามือนี่บ่เมื่อซ้ำ
อืมอยู่ต่อบ่
อยู่
โอ้เฮ็ดบ่เชิญเฮาบ่ทันครับมื้ออื่นนี่
บ่เฮ็ดบ่เทินกะ
เอ้าพี่น้องเอ้ยบ่อะไรยะห่าง อยู่นำกันกับเอฟซีแหละอยู่ป่าอยู่ดงมันก็มีความสุขแน่แล้วก็เมื่อยแน่ แล้วก็เจอกับอุปสรรคหลายอย่างอยู่ได้บางเทื่อก็เจอกับลมหนาวต้นไม้หักต้นไม้หยังหลายอย่างแล้วก็เจอพวก อากาศหนาวอากาศเย็นอากาศร้อนแล้วก็เจอกับฝนตก ถือว่าหลากหลายอย่างแหละแต่ว่าเฮามักแล้วกับอยู่ป่านั่นใจเฮาใจนึงมันติดกับป่าติดกับธรรมชาติแล้ว ระหว่างอยู่ป่ากับอยู่บ้านเฮามาเฉลี่ยเบิ่งเท่าๆกันเลยนี่แหละที่ว่าเฮามักกับป่านะ ถึงเฮาจะบ่เฮ็ดคลิปบ่ถ่ายวิดีโอเฮาก็ใช้ชีวิตอยู่แบบนี้ตั้งแต่น้อยพ่อแม่เพิ่นพาเฮ็ดพาหานะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอจบไว้เพียงส่ำนี้ก่อนก่อนอื่นหมดขอบใจพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่กดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กำลังใจให้คำแนะนำให้คำปรึกษาทุกอย่าง พบกันใน อี พี สุดท้ายมื้อเช้าพี่น้องบาย